และนี่คือป้ายเหลืองกู้โลก EP สาม ไปดูวัตถุดิบกันป้าย
ป้าย
ถึงแล้ว ไปดูวัตถุดิบกันป้ายได้แล้วครับ วัตถุดิบของเราอย่างที่หนึ่งปลาสบะกับผัดมาม่า
บอกเสร็จ
ป้ายเหลืองนะ ต่อมาเกี๊ยวซ่า แต่แดต่อไปเป็นปีกไก่ แต่แด ไปทำอาหารกันป้าย
น้ำมันเครื่อง
เสร็จแล้วครับ กับเมนูป้ายเหลืองของเรา เราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างป้าย อย่างที่หนึ่ง เซต จานเปป้ายเหลือง อย่างที่สองไก่ทอดเป็นปีกไก่ ป้ายและอย่างสุดท้าย มาม่าต้มยำกุ้งปีกไก่ไข่ออนเซน ต่อไปเป็นการชิมป้ายชิม
อืม